สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาคัดปลาหัวคอกกันนะครับ มันจะพวกหัวคอกมันจะโตกว่าเพื่อน เราก็ต้องคัดออกมา คอกนี้นะครับเป็นปลาผ่าที่บ้านนะครับ ก็คือ พ่อกับแม่เขาเป็น หูช้างทองกับหูช้างแฟนซีแล้วลูก F1 มาผมก็เอาเข้ามั่วๆกับปลา หูช้างขาวฮาร์ฟมูนนะฮะ ลูกออกมามันก็มีเยอะแยะฮะ ก็มีออกสีดำมั่งก็มีตัวนี้ครับตัวนี้ นี่เลยฮะหูช้างดำ ก็คือมันเริ่มมีหางยาวหน่อยกับอย่างเงี้ยก็ควรเอาขึ้นแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้สักหน่อย รับรองหางหมดแน่ ตัวนี้น่าจะมี ตัวนี้น่าจะพอได้ นี่เอาไปฟอร์มก็น่าจะพอขายได้หางคอกแล้วนะครับตัวนี้ครับตัว F1 ก็ยังพอโตอยู่ ตัวนี้ออกเป็นสีม่วงๆไปฟอร์มขายได้ครับ นี่ฮะ แบบนี้ก็ยังพอขายได้ครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่โตเท่าไหร่เอาตัวนึง คอกนี้เป็นรุ่น F2 นะครับ สังเกตเริ่มมีสีเหมือนพ่อเขาบ้างแล้วฮะ ตั้งแต่ ตัวนี้ฮะ เอา สังเกตนะครับ อันนี้ปลาคอกเดียวกันนะครับแต่ว่าสีที่ออกมานะครับ มันจะมีหลากหลายสีมากเลยนะครับ ในการขึ้น F2 มันจะมีตัวติด copper มาก็มี ตัวน้ำเงินมั่งตัวสีลอกมั่งตัวแดงมั่ง มีความหลากหลายมากขึ้นฮะ ยีนแฝงมาเต็มเลย มาดูตัวที่เอาขึ้นไปก่อนหน้านั้นนะครับ ตัวนี้ฮะ นะครับ สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ